เปิดแล้วจ้า เปิดแล้วร้านริมบ่อก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสสูตรโบราณ ซอยเทศบาลบางปู 65 ค่ะ คุณหยกเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสสูตรโบราณได้ประชาสัมพันธ์ เปิดให้บริการแล้วนะคะสำหรับร้านริมบ่อก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสสูตรโบราณ มีทั้งต้มยำรสจัดจ้านแซ่บซีดกะเพราไก่กะเพราหมูเข้มข้นอร่อยฉ่ำให้เยอะ แถมยังได้นั่งเล่นรับลมนั่งทานเพลินใจพร้อมทั้งขนมปังสังขยา สูตรเฉพาะของทางร้านริมบ่อเลยนะคะ โดยจะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึง 15 นาฬิกาหรือจนกว่าของจะหมด หยุดทุกวันจันทร์นะคะ
Wow.
นอกจากนี้นะคะทางร้านยังมีบ่อตกปลาค่าคัน 20 บาท ปลาที่ชั่งออกปลานิลโลละ 55 บาท ปลาจาระเม็ดโลละ 35 บาท บ่อเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา มีที่จอดรถที่สะดวกกว้างขวาง ร้านริมบ่อก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสสูตรโบราณ ตั้งอยู่ในซอยเทศบาลบางปู 65 ซอยสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทย ถนนสุขุมวิท กม 33 ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ขอเชิญไปแวะชิมกันได้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาชมร้านริมบ่อเนาะร้านของเราอะค่ะ ก็คือจะขายเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็อาหารตามสั่ง แล้วก็จะมีขนมปังสังขยานะคะ ที่เป็นสูตรของที่บ้านเราทำเองนะคะ ก็ยังไงก็แวะมาชมมาชิมกันได้นะคะ ที่ร้านของเราก็จะอยู่ใกล้ ๆ กับสมาคมไต้หวันค่ะ หรือว่าถ้าช่วงเทศกาลโคมไฟนี้นะคะ สนใจมาเที่ยวงานโคมไฟที่ศาลด้านในก็แวะทานก๋วยเตี๋ยวเราได้ก่อนนะคะ ในส่วนของร้านริมบ่อนะคะ นอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่งแล้วนะคะ ก็ยังมีในส่วนของบ่อตกปลาด้วยนะคะ ในส่วนของบ่อตกปลาเนี่ยก็คือคันเบ็ดค่าเข้าอะค่ะคันละ 20 บาท ปลาช่างออกก็แล้วแต่นะคะ ว่าจะเป็นปลาถ้าเป็นปลานิลก็จะโลละ 55 บาท แล้วก็มีปลาจาระเม็ดด้วยนะคะจะอยู่ที่โล 35 บาทค่ะ ยังไงสนใจก็มาตกปลาได้นะคะ อยู่ข้างสมาคมไต้หวันนะคะ